หนังสือพิมพ์แรกหัวเช้ามันพาดข่าวตัวเติบ ว่า เย็ดแม่มเดี๋ยวนี้แหละข่าวนะ เอ้า เฟซบุ๊กก็เขาลงข่าวว่างี้ นั่นเอง แรกหัวเช้ากูเห็นเขาพาดข่าวตัวเติบว่าเฉลิมกับทักษิณ พรือ ตอนนี้มาถึงขั้นวิ่นขั้นแว้ง กูยังจำเท่ง เออ พรือ แรกสมัยเสื้อแดง ว่า เขาแถลงบอกเฉลิม พรือ ตอนนี้ไม่สบาย ว่า พรรคเพื่อไทยมันรบกันจู๋จี๋ แต่ว่าตอนนี้ พรือ พรรคอนาคตใหม่ก็ยังนั่งเฉยหายหาย นักการเมืองในเมืองไทยแล้วมันทำไรแล้วเป็นไปได้ว่าปีหน้า ใช่ เราต้องพากันจน ปีนี้ก็เบื่อจน รัฐบาลการคิดทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นกันทุกปี พรือ สิ่งนี้มีเหตุผล นักการเมืองไม่เห็นคราบน้ำตาแล้วของประชาชน เราจน จน จนนะเพื่อนเท่ง มึงอีตายไหมกับบทกูฟัง เราเป็นนักเลงกันมา มาเห็นหน้าเพื่อนเท่งแล้วใจนุ้ยจดจ้อง เป็นเพื่อนรักนักร้องที่กูก้องมึงนักหนา วันนี้เห็นคนกันเองไอ้เท่งเพื่อนยาจึงบอกมาไม่ได้เจอบ่อย พรือ ไหนให้กูยืม 500 ก่อน ไป เห็นหน้ากูยืมเบี้ย ยืมเบี้ย กูไม่ใช่ธนาคารออมสินไอ้เปรตเด้อ กูไม่ใช่กสิกร แม่กูยืม 500 นี่แม่ว่า ไม่ต้องมาแม่ว่ากับกู อย่าว่า 100 200 กับกูไม่มี นี่วันก่อนยืมกู 100 ไม่ใช่คืนที ไอ้ไรก็ว่า ว่าวันก่อนมึงยืมตังค์กู 100 ไม่ใช่คืนที ตังค์ 100 มึงดังเหมือนเสียงทับโนราไข่เหลี่ยมแล้ว ดังพรือเสียงทับโนราไข่เหลี่ยม ปั๊บปั๊บปั๊บ ตึงตึง ไอ้ไร ปลิ้น เย็ดแม่ ยืมคืน ยืมคืน แล้วไม่ยืมก็ตายโหง กูนี่ไม่ใช่จนธรรมดาแล้ว กูนี่จน จน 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 พรือ จนต้องใส่ไม้ยามก แล้ว อบต. เลิศก็รวยเอา รวยเอา มึงแล แล้วแกทำงานแล้ว เออ มึงแลนายหัวมิกก็รวยเอา รวยเอา เคยก็เป็นดีขึ้นทุกวัน ทุกวัน นู่นร้านขายวัสดุก่อสร้างก็ขายดีทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน รวยทั้งเพ คนว่าใจอย่างกู คนเรียกแบบไก่จนอยู่มึงแหละ แล้วจนไหนดูจนกู จนพันพรือจนไหนดู จนจนต้องแก้ผ้าขี้แล้ว โอ้ แม่มรวยก็ต้องแก้ผ้าขี้ไอ้เปรตเอ้ย หน่วยโตมาเด็กเดียวได้เพื่อนแล้วโต ได้แล้ว ใครอะ พ่อลุงเที่ยว หรอยนะ เออ กูแต่งเพลงให้เพลงแล้วพ่อลุงเที่ยว เพลงอะไรอะ คอเหล้าขาว ว้า คอเหล้าขาว เออ มึงแต่งให้ใครอะโต แต่งให้หลวงเที่ยวกันเลย ร้องพรือแล้ว ในเสียงตบมือเลยที่ยังกี่คนแล้ว นี่สามโมตบมือกินเหล้าขาวพี่ ผม กินเหล้าขาวเนี่ย กินเหล้าดองเพกวน เด็กเดียวเหม็นก่อนกลางวันวันเย็นเดินมาคนกลม คนกลม คนกลมวะ เคยไม่โดนใส่เสื้อเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนกันเพ จ้าคนใน อบต. อันนี้ปี พรรคพวก อบต. หลุดร้อยๆ ปีเนี่ย คนอยู่รอปี อันนี้ ไหนมึงร้องเนี่ยตัวไอ้เพลงคอเหล้าขาว เผื่อเขามีรางวัล เออ เผื่อพี่เล็กให้รางวัลมั่ง ไม่ใช่หนังเปียกกันมาให้ไหม มา ต้องให้มั่งแหละหนังเพียวนี่ ไหนมึงร้องเลยที่ คอเหล้าขาว ไหนร้องเลยที่ ไหนร้องเลยที่ จะกินเหล้าไรก็ไม่ถูกใจเท่าเหล้าขาว โอ้ย ยา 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 คนจนไม่ต่างอย่างเรา ขอให้ได้เมาเหล้าขาวก็พอ เหล้าขาวสุราษฎร์รสชาติบาดใจจริงหนอ กินดีนักแรงฉีกแรงยอ พวกเรามันก็พ่อค้าทองแดง ย่อย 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 วันไหนไม่เมาเราเกือบจะลงแดงตาย เที่ยวเดินเที่ยวชุนวุ่นวาย เหมือนคนเป็นไข้ไม่เรี่ยวไม่แรง แต่พอได้มึกคึกคักขึ้นมา ใบหน้าแดงกระชุ่มกระชวยใจเต้นแรง แต่แหลงดังไม่ได้ เพื่อน้ำลายเปล็ดเปล็ดมัน ได้กินแล้วเพื่อนเหมือนถูกลอตเตอรี่ มึกเอา มึกเอา เมาจี หลบบ้านตี 4 เมียมาอย่าเย็ด เดียวแล เย็ดไหมแล้วกูการโก้ ไอ้เปรตนั้นอุบาทว์เลวล่ะ กูจัดเมียเกือบตาย เพราะเมียไม่ให้กูหยำเป็ด ร้องไปเพื่อน เมาเหล้าขาวตื่นตี 11 หวังเมียไปเย็ดอยู่กับคนอื่น แม่งเย็ด
เปรตจริง เปรตไอ้นุ้ยอันเฉย ไอ้โรเพลงปี้ ไอ้ร้องรำทำเพลง หาเรื่องอีกินข้าว ไอ้หาเรื่องอีหาข้าวแดกกันว่า จนอีตายโหง ลงมาแลกันมั่ง สภาพเศรษฐกิจประเทศไทยนี่โยพันพรือแล้ว และอีทำพรือให้มันรวยขึ้นเล่า กูก็มันอยากรวยเหมือนกัน ทำไรไอ้โถ ทำให้รวยเร็วๆ ไอ้ไรก็ว่า ทำงานไรให้รวยเร็วๆ ปล้นธนาคาร ชวนผมไปปล้นนะ แม่มกล้องวงจรปิดเพไป อันแรกหัวค่ำกูมาบ้านนั้นแม่เออ ถูกหมาขบ
มาบ้านใครถูกหมาขบอะ
มาบ้านแม่เฒ่าเลยไม่รู้ แรกเดียวกูเดินลงจากบ้าน ไอ้เดินลงจากรถ กูถามว่าแม่เฒ่าวันหมาขบไหมอะบ้านเติ้น แม่เฒ่าว่าพรือ หมา ถ้าหมาบ้านนี้ไม่ขบ หมาบ้านแกไม่ขบ ว่าพรือก็ แกว่าหมาบ้านป้าไม่ขบ ป้านั้นว่า เออ ป้านั้นว่าหมาบ้านป้าไม่ขบ พอกูลงเย็ดแม่หับน้องทันที โยเคยหกกูเดียว แล้วถึงพรือได้ขบ พอกูถามแล้วไหนอะป้า เติ้นว่าหมาบ้านเติ้นไม่ขบ แกว่าหมาบ้านแกหมาขบไหม แต่เนี่ยแกมาบ้าน อบต. เลือดอยู่ โอ้ ไอ้โยแกบอกบ้านแกเลย อันเออ มาเรื่องทำมาหากินกันว่าไอ้เท่ง เราทำไรพอมันรวยเร็วๆ ทำไรไอ้โถให้รวยเร็วๆ ลง ส.ส. เลย โอ้ กูลง ส.ส. รวยเร็ว รวยเร็ว เงินเดือนเป็นแสน
เออ ไอ้โถแหลงมีเหตุผลเหมือนกัน ใช่ กูเคยลง ส.ส. อยู่ ใครลง ส.ส. กูนี่แหละ มึงนี่ เออ ใช่อะ คนแบบกูลง ส.ส. อยู่พรือ กูไม่เคยเห็น ส.ส. หน้าวัว เย็ดแม่มึงอะ แหลงเปรตไอ้พี่อัน พรือคนหน้าเหมือนวัวก็ไม่เป็น ส.ส. สลิดหน้าเหมือนปลาไม่แรง ไม่หนักกว่ากูไป มึงนี่ลง ส.ส. เออ แล้วกูไม่ใช่ลงพรรคเพื่อนนะ กูต้องสร้างพรรคกูเอง มึงสร้างพรรคการเมืองเอง เออ แล้วกูเป็นปาร์ตี้เลี้ยนเบอร์ 1 ของพรรค พร้อมจะเป็นนายกในสมัยหน้า เป็นอะไรก็ปาร์ตี้เลี้ยน เอาไว้ดูหนูแม่มึงเลยปาร์ตี้เลี้ยนนั่น เขาเรียกปาร์ตี้ลิสต์ไอ้เปรตเออ อ๋อ มึงอีลงพรรคการเมือง เออ พรรคไรของมึง อะ ว่าชื่อพรรคไรไหมเนี่ย ก็มีพรรคเพื่อไทย พรรคอนาคตใหม่ พรรคพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย ของมึงชื่อพรรคไร ของกูชื่อพรรคอนาคตเม็ด ชื่อพรรคไรก็อนาคตเม็ด เย็ดแม่มตาย ชื่อพรรคก็ไม่น่าเลือกแล้วกูแหละ มีนโยบายไหมพรรคอนาคตเม็ด บายบาย มึงอย่าลืมว่านโยบายของกู นโยบายคนรากหญ้าชอบ
แม่เอ้ย เป็นนายก การเป็นนายกมันต้องมีความรู้ อย่างน้อยๆ เป็นนายกมันต้องแหลงภาษาอังกฤษให้ได้ มึงไม่เห็นนายกเศรษฐา ทวีสินเหรอ แหลงภาษาอังกฤษปลัว ปลัว ปลัว มึงไม่เห็นนายชวนแหลงภาษาอังกฤษปลัว ปลัว ปลัว พิธาขนาดไม่เป็นนายกก็ยังแหลงภาษาอังกฤษปลัว ปลัว ปลัว มึงแหลงได้ภาษาอังกฤษ Yes วะ ใครสอนมึงอะ นายกแดงวะ ภาษาอังกฤษแหลงได้เพ ตามใจเลย Yes นักเรียน Yes ครู Yes พยาบาล Yes นักศึกษา Yes แม่ครัว Yes แม่หม้าย Yes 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 พรือ Yes หลายที ชอบมากเลย โอ้ นักเรียน Yes นักศึกษา Yes แม่ครัว Yes แม่หม้าย Yes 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 แม่มึง Yes แม่มึงไม่ Yes พรือไม่ Yes ไม่ชอบแม่ขี้ได้ได้ แล้วไว้ทำไรแม่กันไม่เย็ดเอง ไว้พ่อนู่นแหละเย็ด แต่เดี๋ยวแล เดี๋ยวแล เย็ดแม่กูทุบได้ตายโหงจริงแหละ เปรตนั่นเสยนะ โอ้ แหลงภาษาอังกฤษได้นะ เอ้า มึงต้องแลกันว่ากูมากับใคร มาใครอะ มากับลุงลอยเว้ย มาแต่เกาะหมุยเว้ย ต้องแหลงหรั่งให้ได้ ไหนแหลงให้ที <laughs> แหลงได้มึงภาษาหรั่ง บายบาย ตามใจมึงถามไรกูตอบได้เป็นภาษาหรั่งหมด นั่น ถ้าสมมุติสวัสดีปีใหม่ Happy New Year โอ้ย เคยแหลงกว้าง พี่แอม พี่แอม ว้า สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ลูกระเบิด นิวเคลียร์ กลับมาจากตัดยางในหม้อไม่มีข้าว ชัดเมีย อร่อย ใช้ได้เว้ย มาภาษาอังกฤษได้เพ ได้เพ ถ้าหมู the pig หมา the dog นก the bird แมว the cat ถ้าลูกวัว the mare ลูกวัวเดิน the mare walking ลูกวัววิ่ง the mare running ลูกวัววิ่งในทุ่งนา The mare is sitting in the บิ้งนา ฮ่า มึงไม่ต้องทำเท้านี่แหลงไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องเปรตคืนนี้ ไอ้นุ้ยแหลงภาษาอังกฤษฉับฉึกกว่ากูเหลือเชื่อ ถ้าสมมุติขับรถ the bus บืน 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 ไอ้ไรก็ ภาษาอังกฤษขับรถ the bus บืน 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 น้ำมันหมด the run พอปั๊ม the เติม ไม่ตังค์เติม the เซ็น ถ้าเขาไม่ให้เซ็น the run ต่อไปแล้วจอดไว้แหมมึง เออ กูอยากแหลงได้กันนั่นกูว่า โอ้ย นุ้ยแหลงได้เพ ภาษาอังกฤษใช่โอ้ ฉันรักคุณ I love you คนใกล้จะตาย ICU ขับรถแหกโค้งลงคู โธ่ อ่ะ กูก็แหลงได้กูว่าถ้าปะนั้นวะ เด็กผู้ชาย the boy เด็กผู้หญิง the girl กลับรถ ยูเทิร์น ไม่มีรถ เดิน โธ่ มึงอย่าทำเต้าแต่เปรต โอ้ ใช้ได้เว้ย ไอ้นุ้ยเว้ย ภาษาอังกฤษเว้ย กูนึกว่ามึงขี้หมูขี้หมา ใช้ได้จริง ภาษาอังกฤษถามตอบได้เพ ประตู door อย่าหยาบ เด็กมาหน้าโรงเต็มหมด บัดสีผีเหล็ก อย่าหยาบ ประตู ประตูภาษาอังกฤษนั่นแหละก็ว่า door Door ไทยกับ door ฝรั่งไม่ใช่เหมือนกัน โอ้ door ไทยกับ door ฝรั่งไม่เหมือนกัน เอ๊ะ door ฝรั่งอย่างไรมั่งอะ door ฝรั่งอย่างวงกบ อย่างลูกบิด แล้ว door ไทยอย่างไรอะ Door ไทยก็อย่างน้อยนะ เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแหละ เย็ดแหม่มเย็ด แม่กูไม่ทันหรอก กูเจียงซอก แกแม่นอนจะนอนเปรตอยู่แหละ โอ้ย นุ้ยแหลงได้ภาษาอังกฤษ ประตู the door ประตูเล็ก small door ประตูใหญ่ big door ประตูหนีบเจ็บ door ประตูไม่ล้างเหม็น door เฮ้ย แม่ เย็ดแม่กูวาดออกกงตากเสียเปรตนี่เดี๋ยวตา โอ้ ใช้ได้เว้ย ไอ้หนูนุ้ยภาษาอังกฤษเว้ย ไหนแหลงภาษาอังกฤษเป็นประโยคยาวๆ ให้พี่น้องชาวเขานมเขาได้รู้ว่ามึงมีความรู้ไอ้นุ้ย ไหนลองแลที กูดแบง ไก่บ่ดิน because the quarry ไอ้ไหร กูดแบง ไก่บ่ดิน because the quarry กูไม่เคยได้ยิน ไอ้ไหร กูดแบง ไก่บ่ดิน because the quarry กูดแบง แกงบูด ไก่บ่ดิน กินบ่ได้ because เพราะว่า quarry ขี้รั่ว กูดแบง ไก่บ่ดิน because the quarry แกงบูดกินไม่ได้ เพราะว่าขี้รั่ว เต็ดแหม่ม แหม กูก็นึกไว้ดีกันแล้ว ผีทั้งเพ มึงอีลงพรรคการเมืองไอ้นุ้ย เออ และพี่น้องชาวป่าร่อนท่านทุกท่านได้ฟัง ต่อไปกระผม ส.ส. หนูนุ้ยจากพรรคอนาคตใหม่ เคยเป็นเลขาพรรค อบต. เลิศ เคยเป็นโฆษกพรรคนายกแดง หรอย พี่น้องชาวป่าร่อนที่เคารพครับ สมัยหน้านายกเศรษฐาหมดสมัย พรรคใหม่ที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้คือพรรคอนาคตใหม่ครับ โดยกระผมหนูนุ้ย นามสกุลคุยเคียครับ เย็ดแม่ม นามสกุลไม่ใช่น่าเป็นนายก น่าเป็นกรรมกรเกินนามสกุล มึงอย่าดูถูกคนนะ แล้วใครหัวหน้าพรรค ผมครับ ปราศรัยเอง มีป้ายไหม ป้ายมี อยู่ตรงไหน อยู่ข้างๆ ป้ายปลวก เย็ดแม่ม ไปหาเสียงเลยแกอยู่ไปข้างป้ายปลวก พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ เลือกพรรคผม จริงใจ ไม่หลอกคอ พร้อมจะพัฒนาให้กับพี่น้องชาวป่าร่อน เอา นโยบายมีกี่ข้อครับท่าน นโยบายมีทั้งหมดสี่ข้อชัดเจนครับ เอา เด็ก อบต. เลิศ เอาเลยแหละ ไม่ใช่การเคยกลัววะ เล่นกลางถนนปะนี้กัน เย็ดแม่มนายได้จับไวๆ เอา เล่นในซอยกูพอได้ว่า กลางถนนนัวรถวอมากูไปก่อนนั่น นโยบายข้อแรกว่าพรือครับท่านนายกนุ้ยครับ นโยบายแรก นโยบายข้อแรก ริบทรัพย์ครับ ริบทรัพย์ใครครับ ตามใจใคร เย็ดแม่ริบหมด ของเศรษฐาริบ ทักษิณริบ ยิ่งลักษณ์ริบ พิธาริบ นายกชวนริบ ประยุทธ์ริบ ประวิตรริบสองคนเลย ริบเพตามใจใคร เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย กูริบหมด ของ อบต. เลิศ ค่อยริบต่อเช้า เห็นไหมริบวันนี้ ริบพรือวันนี้แกไม่จ่ายรัฐครบที อันถ้าสมมุติว่ากูริบของ อบต. เลิศกัน แต่ต่อเดี๋ยวแกมาแหลงว่า อ๋อ ไม่มีแล้วตังค์ ไอ้นุ้ยริบหมดแล้ว กูเย็ดแม่มกับพวกเรานี่ได้รุนถึงบ้านดอนเลย กูบอกให้รู้ รู้จักฉัดลูกออก ไม่ฉัดลูกออกก็เข้าตัวเองเลย นโยบายข้อ 2 ครับท่าน นโยบายข้อที่ 2 ชัดเจนครับ นโยบายอะไรครับ ปลิ้นแห่งชาติ ปลิ้นพรือ ตามใจใครติดหนี้ใครเท่าใด หลุดหมด
ข้อนี้น่าเลือก
แค่กูติด ธ.ก.ส. หลุด แค่กูเอาดินไปเข้าไว้กับสหกรณ์หมู่บ้าน หลุด แค่ อบต. เลิศยังค้างราดหนังอยู่ 8,000 พิจารณาอีกทีก่อน เข้าใจแหลงหน่อย ตามใจใคร หลุดหนี้หมด ถ้าสมมุติว่ากูค้างพี่แอมสัก 5,000 หลุด ถ้ากูค้างลุงมิกสัก 5,000 หลุด แล้วเจ้าหนี้ไม่เดือดร้อนเหรอ คันมึงคุ้มครองแต่ลูกหนี้แล้วเจ้าหนี้ไม่เดือดร้อนเหรอ เจ้าหนี้ไอ้โม่ยังตังค์ให้เพื่อนยืมกับโม่ยืมตังค์เพื่อน กูถามทีใครเดือดร้อนหวากัน เย็ดแม่มหน้าโรงหนังนี่คนให้เพื่อนยืมตังค์กูยังไม่เกิน 10 คนเนาะ แต่โม่ยืมตังค์เพื่อนยังสัก 100 อะ เย็ดแม่มโม่ 100 อันใส่กูเพแล้วโม่ 10 คนนู้นแล้วกูสนใจได้ คนให้เพื่อนยืมตังค์กับคนยืมตังค์เพื่อนใครมันเดือดร้อนหวา มึงนึกแลดิ เย็ดแม่มคนไม่มีต่อยืมเพื่อน คันยัง 100 ล้านพักยืม แล้วพักขึ้นหน้ากับกู เย็ดแม่ แหลงถึงมาโกรธกู แล้วนโยบายข้อ 3 นโยบายข้อ 3 ชัดเจน ทำพรือครับ แจกคนละล้าน แจกใคร ทุกคน ทุกคนเลย ทั้งเพ ทั้งประเทศ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย กูแจกคนล้าน คนล้าน คนล้าน
ข้อนี้กูเลือกมึงทั้งบ้านเลย
เย็ดแม่มริบแต่ของกูยังผ้าถุงตัวเดียวนี่ ไม่ริบแต่ของเลยได้นักหนา พ่อเฒ่ากูพามาเลือก แม่เฒ่ากูพามาเลือก อยู่ไหน วัดวังไทร อยู่หน้าวัด ไม่ อยู่ในวัดเลย มึงพาพรืออยู่ในวัด พาไปใส่บัวไปเลย ไปนั่ง ไป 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 เย็ดแม่มพาคนตายมาเลือกกูแล้ว ให้คนละล้าน เออ กูล้านหนึ่ง ลูกกูห้าคน 5 ล้าน เย็ดแม่มึงเอาตังค์แต่ไหนมาให้อะ เย็ดแม่เบอร์ริบทักษิณคนเดียวก็แจกคนได้ทั้งประเทศแล้วอะ อบต. เลิศลา กูริบกี่ล้านเข้าไปละ นายกแดงแล้วกี่ล้านมันเข้าไปละ เออ เย็ดแม่กูแจกคนล้าน คนล้าน คนล้าน แล้วข้อ 4 อะครับท่านนายก ข้อที่ 4 ล้างราง รางพันพรือ นักโทษยังกี่คนจะไม่ปล่อยหมด เลี้ยงนักโทษเปลืองภาษีชาวบ้านประชาชนตายโหง เลี้ยงปล่อย เลี้ยงปล่อย ข้าวก็ให้แดกฟรี น้ำก็ให้อาบฟรี ไฟก็ให้ใช้ฟรี กูปล่อยให้หมด แล้วนักโทษไปอยู่ไหน ใจตายายแม่มันเลย เอ้า แล้วถ้าเกิดคดีอุกคดีจี้คดีปล้นขึ้นนะ เออ เกิดคดีปล้นแล้วพาขังไหน ขังใคร ขังหมอแค่ปล้นเพื่อน พาขัง เย็ดแม่ใครอุบาทว์ใครแค่ว่าไอ้ยังปล้นเพื่อนอยู่เลยอะ กูให้คนละล้านเลย เย็ดแม่ยังปล้นเพื่อน ไอ้หมอแค่ปล้นเพื่อนนั่นเพราะเมียไม่มีตังค์ซื้อไข่ แม่ไม่มีตังค์ซื้อเกลือ ถ้ามันยังตังค์มันพาปล้นเพื่อนเนอะ กูถ้าแจกคนล้านแล้วยังเกิดคดีว่าเคยอุกเคยปล้นใคร กูถือว่าเปรตโดยสันดาน อุบาทว์โดยพ่อแม่ อุบาทว์โดยทายาท เย็ดแม่ปะนั้นประหารชีวิตเลย ร้อย แล้วรางไว้ทำไรอะครับนายก ขุดบ่อปลา ไว้เลี้ยงไหร ไว้เลี้ยงปลาหมอคางดำเนี่ย แหม เลี้ยงหมูขี้ปลาเนี่ยราง ให้ไก่มาฟัก เลี้ยงแม่ไก่ ไม่รู้ว่า ไม่จะมันยังคดีเดียวหน่วยในราง แล้วถ้าคดีข่มขืนขังไหนอะ เออ เกิดคดีข่มขืนกูถามเลยว่าขังไหน ใครอุบาทว์ข่มขืนใคร ไม่ต้องขัง ซื้อรถกระบะกันสักคันเป็นของหลวง ใครข่มขืนใครมัดให้แข็งแหละ โกงโกงบนท้ายรถกระบะ แล้วแก้ผ้าให้หมด แล้วล่อไว้แต่เล็ดไข่ แล้วแจกปางติ๊กชาวบ้านคนเส้น คนเส้น คนเส้น กระสุนไม่จำกัด ลูกหินก็ได้ ลูกแก้วก็ได้ ดินเหนียวปั้นก็ได้ แต่ต้องเล็งแค่รังไข่ เย็ดแม่แล้วต่อคิวมายิงไอ้ดังปั๊ว ดังปั๊ว ดังปั๊ว เย็ดแม่ไข่มาที่พระ ไอ้ไข่มาที่ข่มขืนใครเลย มา เลือกผมพี่น้องชาวป่าดอนครับ แล้วรับรองว่าประเทศไทยของเราฉิบหายโถก เย็ดแม่ ไม่ได้จะเรื่องเปรตโถกันแล้วกู โอ้ ไอ้นุ้ยมันเที่ยวจริง หนูเป็นนายก เอ้า ไม่เอาจริงพรือ กูที่พัฒนาชาติบ้านเมืองกูพันพรือ มึงเป็นนายก เอ๊ะ ถ้ามึงเป็นนายก กูเป็นฝ่ายค้าน อ๋อ เย็ดแม่ บอกยังเพื่อไทยก้าวไกลมันเกิดขึ้นแล้ว มึงนี่เป็นอะไรก็
ฝ่ายค้าน
กูเป็นนายก มึงเป็นฝ่ายค้าน เออ ลองแลที มึงถามปัญหา กู มึงคนตอบ ถูกต้อง กูก็รัฐบาล กูคนตอบปัญหา
เอา กูตั้งกระทู้ถามนะ สมมุติว่า สวัสดีครับ โอ้ย โถเป็นประธานสภาได้ไหม โอ้ เป็นไม่ได้ พรือ ลุงเลิศเป็นอยู่ ไม่ใช่นะ ก็สมมุติไอ้เปรตเออ เอา สมมุติกูเป็นประธานสภา เออ เหมือนใครอะ เหมือนท่านชวนนั่นแหละ ชวน หลีกภัยเป็นประธานสภาอยู่ มึงเป็นได้ไหม ได้ ไป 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 เออ สมมุติว่ากูเป็นฝ่ายค้าน มึงเป็นนายก ไอ้โถเป็นประธานสภา ได้ มาถึงกูเป็น สส. สุเท่ง เทือกในโคลน
เออ อย่าสู้บันนะ เย็ดแม่ติดราง นี่กูบอกให้รู้จ้ะ
สวัสดีครับ ท่านนายกหนูนุ้ย กระผม สส. เท่ง จากพรรคประชาธิปัตย์
เพื่อไม่ประชาธิปัตย์อะ
กรานบากู กระผมจะมาถามท่านนายกรัฐมนตรีครับ ว่าเหตุใดครับ น้ำมันแพงขึ้นทุกวันทุกวัน ดีเซลแค่ 40 แล้วครับ เบนซินก็แพงโหดเข้าไปแล้วครับ ท่านนายกครับ ท่านมีแนวทางแก้ปัญหาเรื่องทำให้มันลงยังไงมั่งครับ ท่านนายกครับ มีแนวทางแก้ปัญหาทำยังไงให้มันลงครับ
การทำให้มันลงนั้นก็ไม่ยากครับ เพียงแต่เราขุดร่องให้ลึกๆ ใช้เสียมก็ได้ ใช้จอบก็ได้ครับ
นายกครับ ไอ้ที่ผมถามนี่มันโซล่าครับ
ไอ้ที่นายกพูดนี่หัวมันหลาครับ
ไอ้ที่กูแหลงนี่มันใส่รถ
เย็ดแม่มจากการดิดไปใกล้ตรงตรงมึงเดินถือไปเปรต
เย็ดแม่กูแหลงมันเป็นลิตร
ในบ้านมึงเขาแดกกันทั้งเปลือก เออ เย็ดแม่แกกูแหลงนี่น้ำมัน ไม่ใช่มันหัวมันหลา
ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ท่านนายกหนูนุ้ยพูดไม่มีมูลความเป็นจริงครับ กระผมกำลังพูดอยู่ในเรื่องน้ำมันครับ ท่านพูดอยู่ในหัวมันหลาครับ ท่านประธานสภาครับ วินิจฉัยด้วยครับ
จากประธานวินิจฉัยดูแล้วว่า การพูดของท่านนายกไม่มีมูลความเป็นจริง ก็อยากจะให้ท่านนายกได้ถอนคำพูดด้วยครับ
ผมไม่ถอน
ทำไมท่านถึงไม่ถอน
เพราะมันยังไม่ลงหัวครับ ผมขอประท้วงครับท่านประธานสภาครับ หากว่าท่านนายกไม่ถอนคำพูด ผมจะประท้วงต่อไป
กรุณานั่งลงเถอะนะครับ เพื่อความสงบของสภา
ไม่ครับ ท่านนายกไม่ถอนคำพูด ผมจะไม่ยอมนั่ง
นั่งลงเถอะนะครับ
ไม่นั่งครับ
ถ้าหากว่าท่านไม่นั่ง ผมจะต้องปิดไมค์ท่านตามนโยบายของสภานะครับ
ไม่ครับ ผมจะไม่ยอมนั่ง ถ้าท่านนายกนุ้ยไม่ถอนคำพูด
ผมปิดไมค์คุณครับ นั่งลงเถอะนะครับ ผมจะเปิดไมค์อีกครั้งนะครับ แต่กรุณาพูดในวาระอื่นนะครับ ผมเปิดไมค์คุณครับ
ไม่ครับ ถ้าท่านนายกไม่ถอนคำพูด ผมจะพูดในวาระเดิม ผมปิดไมค์คุณครับ นั่งลงเถิดนะครับ เพื่อความสงบของสภานะครับ ผมเปิดไมค์อีกครั้งนะครับ กรุณาพูดในวาระ ผมจะพูดในวาระเดิม ถ้าท่านนายกไม่ถอนคำพูด ผมจะพูด ปิดไมค์คุณครับ รับคำวินิจฉัยท่านประธานครับ ไม่รับแต่เที่ยงหัวดวงเนี่ยทำไม เพราะว่านายกเปรตได้เล่นคนเหลืองเอาควายคาน